แน่นอนว่าการลงพื้นที่ของทีมข่าวคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยเกาะติดสถานการณ์คืออย่างน้องหนึ่งอรรถพลเนี่ยบอกว่าคือตอนนี้ ทีมข่าวของเราเนี่ยเจอรถขอติดรถ
ครับ
ไปต่อพื้นที่ไหนเจอเรือขอตามเรือไปด้วยขอลุยเข้าไปด้วยเพราะว่ารถของทีมข่าวเราไม่สามารถเข้าไปได้แล้วเราต้องการจะเข้าไปอยากจะรู้ว่ามีชาวบ้านที่ติดอยู่ในพื้นที่ที่เข้าไปถึงยากเนี่ยมีพื้นที่ไหนบ้างจุดไหนบ้างต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วก็เก็บภาพเก็บข้อมูลต่างๆมารายงานให้เราทราบนะคะเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะน้องหนึ่งอรรถพลดวงจินดานะคะพร้อมรายงานอยู่แล้วคุณหนึ่งอรรถพลคะเชิญเลยค่ะ
หลายหน่วยงานพยายามที่จะเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในบ้านนะครับโดยพบว่าในพื้นที่ยังมีน้ำลึกทำให้ต้องใช้เรือเท่านั้นในการเข้าออกไปช่วยออกมานะครับอย่างเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมข่าวเองก็ต้องนั่งเจ็ตสกีของอาสาเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายในบ้านนั้นออกมาให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้ฝนไม่ตกนะครับแต่ก็เพิ่งจะมาตกเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทำให้น้ำที่ท่วมอยู่เริ่มทรงตัวบางจุดลดลงลดลงเล็กน้อยแต่ยังวิกฤต ก่อนที่ผมและทีมงานจะเข้ามาถึงจุดนี้ต้องทิ้งรถข่าวไว้ข้างนอกข้างทางนะครับขออาศัยรถใหญ่และเรือเข้ามาดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านสำรวจความทุกข์ร้อนของ และช่วยเหลือ ช่วยขออภัยครับและช่วยประสานความช่วยเหลือซึ่งตลอดเส้นทางที่ผมนั่งรถและเรือมา จนมาต่อเจ็ตสกีได้ยินเสียงชาวบ้านร้องระงมขอให้ช่วยด้วยเพราะตอนนี้อดข้าวอดน้ำมาหลายวันแล้วแต่ภารกิจสำคัญคือช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางจึงไม่สามารถช่วยได้ทุกคนในคราวเดียวกันนะครับผมไปเจอชาวบ้านนั่งร้องไห้อยู่กลางน้ำร้องขอความช่วยเหลือเพราะเป็นห่วงลูกสาวที่ติดอยู่ในบ้านในเขตแปดที่ถูกน้ำท่วมถึงหลังคาบ้านชั้นสองและติดต่อไม่ได้มาสี่วันแล้วไปฟังเสียงชาวบ้านครับ
น้องมาช่วยลูกพี่ได้ไหม
ผมก็ไม่มีเรือผมไม่มีเรือเนี่ยผมก็ เดินลุยน้ำมาเหมือนกันพี่
พี่คิดถึงลูก พี่ใจจะขาดแล้วพี่ร้องไห้ทุกวันเลย
เออ แต่เนี่ยเนี่ย
บ้านลูกพี่สองชั้น
เออ
ชั้นที่สองเป็นหลังคาไปแล้ว
มีหลังคาเลยแล้วแล้วออกมาได้ไหม
ออกไม่ได้มันติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้ข่าวคราวของลูกเลย
สองวันแล้วกี่วันแล้ว
สี่วันแล้วสี่วันวันนี้แล้ว
สี่วันแล้วโอ้
พี่คิดถึงลูก พี่อยากเดินไปหาลูก
ทีมข่าวเกาะติดไปกับจิตอาสากลุ่มขับเรือเจ็ตสกีจังหวัดภูเก็ตหลังได้รับการร้องขอว่ามีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต้องการออกไปหาหมอแต่ด้วยที่นั่งบนเจ็ตสกีมีจำกัดผมและทีมงานต้องจึงขอลงกลางทางเพื่อให้พี่ๆเข้าไปรับผู้ป่วยออกไปให้ถึงหมอก่อนและค่อยโบกรถโบกเรือกลับทีหลังไปฟังเสียงจิตอาสานะครับ
ก็คือต้องเลือกเคสเคสหนักเคสที่จำเป็นอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบว่าคนแก่เด็กอะไรเงี้ยคนผู้ป่วยอะไรพวกเนี้ยครับ
เคสเคสหนัก ครับ อ่าครับ
ก็ก็ต้องรีบเอาออกมาก่อน
อืมมันมันข้อจำกัดของเราคือมันมันมันได้น้อยนะ
ใช่ ใช่ครับมันซ้อนได้น้อย
เออ
ใช่ครับ
คือคนคนคนร้องขอมันเยอะ
ใช่แต่คนร้องขอมันเยอะเราเราก็พยายามจะช่วยให้ได้ทุกเคสครับแต่มันมันก็ต้องเราก็ต้องเลือกเคสเฉพาะที่จำเป็นจำเป็นก่อน
อืม
ครับตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเข้าใจว่าสถานการณ์น้ำท่วมสูงเรือมีน้อยนะครับที่จะพายออกไปรับออกมาจากในพื้นที่แต่ตอนนี้ก็คืออยากที่จะขอข้าวขอน้ำเพื่อประทังชีวิตไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เองระดับน้ำเริ่มทรงตัวและลดลงมาทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเริ่มที่จะนำเรือกู้ภัยเข้ามาในพื้นที่เตรียมที่จะเข้าไปช่วยชาวบ้านในที่ติดอยู่ในน้ำท่วมเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหนึ่งอรรถพลคะเราดูด้วยเราดูไปนี่เราก็ รู้สึกสะเทือนใจไปด้วยนะแล้วคนในพื้นที่ที่เจออยู่ตลอดทั้งวันเนี่ยคือทั้งเครียดมากๆแล้วก็เราก็พยายามจะเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเสนอทุกแง่มุมนะคะแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ